หัวข้อหลักของเราในวันนี้ก็คือพรรคส้มซ่อมปากน้ำจะเป็นยังไงไปกันเลยเท้าความเล็กน้อยนะครับ ก็คือเมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อนก่อนที่จะมาถ่ายเนี่ยก็ได้ทำคลิปคลิปหนึ่งพูดถึงนายกเทศมนตรีเมืองปากน้ำที่สมุทรปราการนี่แหละ มีหัวข้อคลิปว่าขยะใต้พรมที่ปากน้ำนะครับ ก็คือเล่าว่าเอ่อตอนที่ทนายโอ๊ตหรือนายกปากน้ำของพรรคส้มเนี่ยเข้ามาใหม่ๆ สิ่งที่เขาเจอก็คือว่าเอ่อที่ปากน้ำเนี่ยมันมีขยะใต้พรมที่คนก่อนๆเนี่ยเขาแบบซุกซ่อนไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เหนื่อยพรรคส้มนิดนึงต้องมานั่งแบบรื้อกันเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผ่านมาสองอาทิตย์ ผมก็เข้าไปดูในเพจของทนายโอ๊ตเนาะก็ค้นพบว่ามันมีหลายๆอย่างที่ผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันการบูรณะสมุทรปราการแบบครั้งใหญ่เลยนี่นะนะครับ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงพรรคส้มจะซ่อมเมืองปากน้ำอย่างไรไปกันเลย อย่างแรกเลยนะครับ ย้อนเวลากลับไปเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมทนายโอ๊ตนะครับโพสต์โพสต์หนึ่งบอกว่าพวกเราจะพร้อมดูแลทุกๆท่านเท่าที่ทำได้ วันนี้ผมและทีมงานกลุ่มอาสาพัฒนาเมืองปากน้ำร่วมกันติดตั้งโซลาร์เซลล์สามจุดให้กับคนในหมู่บ้าน เจ็ด หมู่บ้านนะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนชั่วคราว ก็คือบางที่เนี่ยมันมืดนะครับ มันก็ทำให้การก่ออาชญากรรมเนี่ยมันง่าย เทศบาลเขาก็เลยมาติดไฟ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่แปลกใหม่ก็คือมันเป็นไฟโซลาร์เซลล์เพราะปกติเนี่ยใช้ไฟของรัฐก็เรียกว่าเป็นแบบไฟฟ้าทั่วไปนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาติดกันให้เป็นแบบโซลาร์เซลล์กันเลยทีเดียวเนี่ยมันก็จะมีแผงวงจรนะครับ ก็คือใช้แสงอาทิตย์เนาะซึ่งผมว่าโอเคแหละเรื่องอุปกรณ์เนี่ยมันก็อาจจะแพงกว่าไฟที่ต่อสาย แต่ผมมองว่าในระยะยาวอ่ะคือมันประหยัดไฟได้ดีมาก ซึ่งผมก็แนะนำให้หลาย ๆ ที่ทำแบบนี้นะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไปกินงบประมาณของเทศบาลเยอะนะครับ ดังนั้นอันนี้ผมว่ามันก็เป็นนวัตกรรมใหม่ของเทศบาลพรรคส้มเหมือนกัน เพราะปกติเขาไม่ค่อยติดไฟโซลาร์เซลล์หรอก แต่ถ้าเทียบกับที่อื่นอย่าว่าแต่จะติดไฟโซลาร์เซลล์เลยครับ ไฟธรรมดาเขาก็ไม่ติดก็มืดที่ไหนก็ปล่อยให้มันมืดอยู่อย่างนั้น แล้วก็มาแบบอานุนอังนี่ครับไม่มีงบ ตัดภาพกลับมาเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ มีโพสต์หนึ่งของทนายโอ๊ตเขียนว่าปัญหาศูนย์คอมร้าง คอมช้า คอมเสีย เปิดทีใช้เวลา สิบ นาทีต้องหมดไป โอ้โหไอเปิดคอมใช้ สิบ นาทีนี่คือแบบน่าจะเป็นคอมสมัย ยี่สิบ ปีก่อนเนาะเขาบอกว่านักเรียนในโรงเรียนในความดูแลของเทศบาล ต้องเข้าถึงอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ ยกเครื่องใหม่ รวมไปถึงการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการเรียนการสอน ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรไม่ทราบ แต่หลังจากนี้ต้องดีขึ้นเท่านั้น แปลไทยเป็นไทยเนี่ยผมเข้าใจว่าทนายโอ๊ตเนี่ยเขาจะซื้อคอมใหม่ให้กับทั้งโรงเรียนเข้าใจถูกไหมซึ่งอันนี้ดีนะ แล้วผมเชื่อว่าเขาทำได้นะ เพราะว่าเออเขาไม่ได้ซื้อเสียงเข้ามาไง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบซื้อเสียงเข้ามาเนี่ยเขาก็จะไม่มีตังมาซื้อคอมใหม่หรือซื้ออุปกรณ์การเรียนให้นักเรียนแบบนี้นะครับ ถัดมางานซ่อมถนนก็มานะครับ อันนี้ก็คือตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหลุมนะครับ เขาก็เอายางมะตอยเนี่ยมาถม อันนี้ก็เป็นงานแบบว่างาน basic basic นะครับ เขียนว่าขอขอบคุณกองช่างเทศบาลเมืองปากน้ำดำเนินการแก้ไขบรรเทาปัญหาถนนเป็นหลุมของคนในที่ดินทองสี่ทรัพย์ดินทอง ช่วงนี้กองช่างลุยงานกันหนักมากก็แหงแหละคือคือคนเก่าก็อาจจะไม่ค่อยได้แบบซ่อมถนนกันเยอะไงคนใหม่เข้ามาก็เลยเหนื่อยนิดนึงนะครับถัดมาครับเก็บป้ายที่ไม่ได้รับอนุญาตเขียนว่าป้ายกองโจรหรือเสาไฟขยะที่บางท่านเรียกต้องหมดไปจากเทศบาลเมืองปากน้ำสมุทรปราการเห็นเขาบอกว่าป้ายดังกล่าวดำเนินการติดโดยไม่รับอนุญาตมันทำให้บดบังวิสัยทัศน์นะครับเมืองก็ดูสกปรกแล้วก็เป็นอันตรายต่อคนที่เดินไปเดินมาเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยทีมเทศกิจเนี่ยก็ได้ดำเนินการเก็บป้ายที่ไม่ได้รับอนุญาตไปแล้วเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยอันนี้ผมขอพูดนิดนึงผมเนี่ยคนสมุทรปราการแล้วช่วงที่เข้าไปในตัวเมืองเนี่ยพุ่งตรงนะป้ายเยอะมากไม่รู้ป้ายมันจะเยอะไปไหนนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นป้ายที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ติดด้วยก็คือแบบป้ายแบบลักลอบติดอ่ะใครอยากติดตรงไหนอะไรไงก็ติดนะครับนี่คือก่อนหน้านี้เทศบาลเขาปล่อยอ่ะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงปล่อยขนาดนี้นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยพอเปลี่ยนตัวเทศบาลเป็นของพรรคส้มแล้วเนี่ยผมก็ดีใจนะที่เขาแบบเออเอาจริงเอาจังกับแบบป้ายประเภทนี้สักทีนึงนะครับอันนี้ผมแบบปลื้มปิ่มสุดๆอะเพราะว่าแบบโอ้โหที่สมุทรปราการนี่คือแบบทุกเสาต้องมีป้ายอะซึ่งผมว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันเยอะไปนะครับคุณจะมาติดอะไรกันเยอะขนาดนี้เนาะอันนี้ผมว่าดีมากเลยนะครับจากใจคนที่อยู่แถวนั้นน่ะอันนี้คือนโยบายที่แบบต้องทำด่วนๆเลยนะครับยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาครับไม่มีใครใส่ใจนะครับรอบนี้พรรคส้มมาแก้ปัญหาให้แล้วนะอันนี้ผมก็ขอบคุณทนายโอ๊ตด้วยเนาะแล้วก็พูดทิ้งท้ายอย่างชัดเจนว่าพบเห็นการติดป้ายแจ้งทางเราได้เลยนะครับร่วมเป็นหูเป็นตาก็คือใครอยู่แถวนั้นนี่สามารถแจ้งไปที่ทนายโอ๊ตได้เลยว่าเออมีป้ายติดตรงนี้ได้รับความอนุญาตหรือเปล่าเช็คให้หน่อยอะไรอย่างนี้ครับแจ้งเข้าไปได้เนาะถัดมานะครับเมื่อวันที่หกกรกฎาคมมีงานลอกท่อนะครับวันนี้สทผจญใช่ไหมไม่แน่ใจนะครับสมสมมุติว่าชื่อผจญแล้วกันเนาะแล้วก็สทสุนัขนะครับเขาเข้ามาร่วมสังเกตการลอกท่อในหมู่บ้านพฤกษา สี่สิบเจ็ดทับสอง เนาะก็คืองานลอกท่อนั่นแหละนะครับตามนี้เลยเนาะแน่นอนว่างานลอกท่อก็เป็นงานหนึ่งที่เทศบาลก็ต้องทำทุกที่นะครับไม่งั้นเนี่ยท่อมันจะตันแล้วพอตันเนี่ยเวลาฝนตกมาแล้วเนี่ยมันก็ทำให้น้ำท่วมเนาะเพราะว่าน้ำไม่ระบายนะครับอันนี้งานลอกท่องานแบบพื้นฐานเนาะถัดมาครับเป็นงานเคลียร์ต้นไม้เนาะเขาบอกว่ากลุ่มอาสาพัฒนาเมืองปากน้ำเข้าดำเนินการเคลียร์พื้นที่ที่มีต้นไม้ปกคลุมและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุก็คือตามรูปทางขวาเลยนะครับก็คือต้นไม้เนี่ยมันขึ้นเยอะเกินนะครับแล้วก็มันล้ำมาที่ถนนเวลาคนขับมอไซค์เนี่ยคือไม่ใช่แค่ต้องระวังรถนะคือต้องระวังต้นไม้ด้วยแล้วเวลาแบบขับไปต้องหลบต้นไม้ไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับเทศบาลก็เลยต้องมาเก็บซึ่งก็ต้องถามกลับไปแหละว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้เก็บหรือไม่ทำไมมันถึงรกขนาดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปฏิบัติการการซ่อมเมืองปากน้ำให้มันแบบน่าอยู่มากขึ้นเนาะถัดมานะครับวันที่หกกรกฎาคมก็มีงานซ่อมสะพานเห็นเขาบอกว่าทีมงานลงพื้นที่สำรวจปัญหาริมคลองโพนะครับหลังได้รับแจ้งเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผักตบชวานะครับที่มันเยอะเหลือเกินสะพานชำรุดนะครับแล้วก็แท้งบาดาลรั่วก็คือตามนี้เนาะดูจากรูปทางขวาก็ได้นะครับก็คืออันนี้คือสะพานแล้วก็คือแบบสะพานมันหักอ่ะอันนี้คือแบบน่ากลัวมากนะเพราะว่า คนเดินไปเดินมานี่คือแบบเดินไปต้องไหว้พระไปอ่ะเพราะไม่รู้ว่าจะตกเมื่อไหร่มันจะพังวันไหนอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบน่ากลัวมากนะครับก็ดีใจที่เทศบาลของพรรคประชาชนเข้ามาซ่อมแซมเป็นการด่วนนะครับถัดมานะครับวันที่สิบกรกฎาคมเห็นเขาบอกว่ามี Clean Up Day ก็คือเข้ามาเก็บผักตบชวาบริเวณวัดบางปิ้งก็คือตามรูปทางขวาเลยเนาะก็คือแบบผักตบชวามันเยอะเกินนะครับก็คือก่อนหน้านี้มันไม่มีใครมาเก็บอะรอบนี้นะครับทนายโอ๊ตกับทีมงานก็เอาคนมาช่วยกันเก็บเนาะเพราะว่าไอตัวผักตบชวาเนี่ยมันทำให้น้ำเน่านะครับแล้วก็ทำให้ท่อตันด้วยเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นงานที่เทศบาลทำกันอยู่แล้วนะครับถัดมาอันนี้น่าจะเป็นงานสุดท้ายและก็คือเรื่องของการทำถนนก่อนหน้านี้มีซ่อมถนนไปแล้วใช่ไหมรอบนี้ทำทั้งถนนเลยนะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมเห็นเขาบอกว่าทีมงานนายกโอ๊ตนะครับนำโดยสทเบญจาแล้วก็สทวิรัตนะครับก็เข้ามาพูดคุยกับบริษัทอวาจิเรื่องของการแก้ไขปัญหาถนนบริเวณทางเข้าหมู่บ้านสายลุงนะครับก็คือไปดีลกับเอกชนให้มาทำถนนให้ใช่ไหมเห็นเขาบอกว่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยทางบริษัทก็ได้ทำการเทคอนกรีตนะครับเพื่อปรับปรุงสภาพผิวถนนในบริเวณดังกล่าวตามนี้เลยเนาะก็คือก็คือถนนมันไม่น่าเดินอ่ะเขาก็เลยมาเทปูนให้ใหม่นะ ทีนี้ไม่นานครับผมถัดมาแค่สองวันเท่านั้นก็คือวันที่สิบสามกรกฎาคมสองวันเท่านั้นเองนะก็โชว์ภาพเลยครับก็คือถนนทางขวาเนี่ยครับภาพมันเรียบแล้วเห็นไหมจากที่เดิมเนี่ยทางซ้ายคือถนนมันแบบขรุขระนะครับสัญจรลำบากตอนนี้คือถนนแบบเรียบแล้วนะครับภายในสองวันเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็ต้องเอ่อขอบคุณทางทีมงานของพรรคประชาชนแล้วก็บริษัทอวาจิด้วยนะครับส่งท้ายสักนิดนึงนะครับเห็นผลงานแล้วเป็นยังไงบ้างเราเห็นถึงความแตกต่างระหว่างคนที่ซื้อเสียงเข้ามากับคนที่หาเสียงเข้ามาแล้วใช่ไหมมองดูบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเลือกใครมาก็เหมือนกันแหละแต่ว่าการเข้ามาของเทศบาลพรรคประชาชนเนี่ยมาทำให้เราเห็นกันแบบเปรียบเทียบกันแบบชัดๆเลยนะครับว่าคนที่ไม่ได้ทุจริตเข้ามาเนี่ยมันทำงานได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่านะครับงบประมาณที่ควรจะตกถึงชาวบ้านก็ถึงกันเต็มๆแต่ถ้าเกิดว่ามีที่ไหนนี่ที่นักการเมืองซื้อเสียงเข้ามาเนี่ยสะพานแตกก็แตกอยู่อย่างนั้นนะครับผักตบชวาขึ้นก็ขึ้นอยู่อย่างนั้นคอมเสียก็เสียอยู่อย่างนั้นไฟดับก็ดับอยู่อย่างนั้นเพราะว่าเขาต้องเอางบไปถอนทุนไงอันนี้ผมว่ามันก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่าทำไมเราต้องแบบรวมหัวกันนะครับไม่เลือกคนซื้อเสียงแล้วก็มาเลือกตั้งกันให้เยอะๆเพื่อให้มีนักการเมืองดีๆเนี่ยเข้ามาพัฒนาบ้านเมืองของเราเนาะแล้วก็นโยบายเก็บป้ายนี่คือถูกใจผมมากเพราะว่าโอ้โหสมุทรปราการนี่แบบป้ายเยอะเหลือเกินนะครับไม่มีใครมาเก็บสักทีไอเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนมันถูกกฎหมายผิดกฎหมายก็ต้องให้เทศบาลนี่แหละเข้ามาดูว่ามันมีการลักลอบติดป้ายหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือแบบว่าส่วนตัวนิดนึงเนาะซึ่งก็น่าจะประมาณนี้นะครับคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ใครชื่นชอบอย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า เข้ามาครับห้าบาทสิบบาทเราก็ยินดีเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe และประเทศไทยไม่เหมือนเดิมบ๊ายบาย